คุณผู้ชมครับวันนี้จะมีการจัดงานใหญ่ของทางกระทรวง ICT นะครับมีชื่องานว่า Bangkok International ICT Expo 2012 ที่ Impact เมืองทองธานี ซึ่งงานนี้เนี่ยว่างเว้นการจัดงานมาร่วมๆ 3 ปีเห็นจะได้นะครับพาไปตรวจสอบกันดูหน่อยนะครับว่าไฮไลท์ภายในงานมีอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับด้านโทรคมนาคมของบ้านเราอยู่ในสายกับท่านรัฐมนตรี ICT ท่านอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับท่านรัฐมนตรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โอ้โหว่างเว้นการจัดงานมา3 ปีเชียวเหรอครับสำหรับงานในวันนี้เนี่ยฮะ
ใช่ครับปกติแล้วเนี่ยนะครับการจัดงาน ICT Expo เนี่ยนะครับก็จะจัดกันทุกปีโดยยึดเอาวันที่
ครับ
4 สิงหาคมซึ่งเป็นวันสื่อสารแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นวันที่เราจะจัดงานในช่วงดังกล่าวเนี่ยทุกๆปีครับว่างเว้นไป 3 ปีปีนี้เราเริ่มจัดกันเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับก็เป็นการ ร่วมกันนะครับ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับกระทรวง ICT เองก็ร่วมกันกับสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จัดงานดังกล่าวขึ้นบนพื้นที่2 ตารางเมตรแล้วก็มี ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเข้าร่วมในการจัดงานครั้งนี้
ครับ
ที่ ห้อง Challenger 3 นะครับเมืองทอง Impact Arena เมืองทองธานีครับจัดกันวันนี้วันแรกนะครับ 5 นาฬิกาวันนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการเปิดงานอย่างเป็นทางการจะจัดงานดังกล่าวนี้ไปถึงวันที่ 6 สิงหาคมครับ
คุณผู้ชมจะได้ไปเห็นอะไรภายในงานบ้างครับ
ครับใน การงานเนี่ยเราแบ่งส่วนของงานเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนนิทรรศการน่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่ามีการนำเอาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงนะครับส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนของการแสดงสินค้าแน่นอนครับก็มีผู้ประกอบการซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมด้านไอทีเนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาเสนอให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาร่วมชมงานอีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนของการจัดประชุมและก็สัมมนานะครับก็จะมีการให้ความรู้ เรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การพัฒนาและก็เรื่องของนวัตกรรมด้านไอทีแล้วก็ ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของเวทีที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆน่าสนใจมากมายโดยการใช้เทคโนโลยีด้าน ICT เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือในการร่วมกิจกรรมกัน
ครับดูเหมือนว่าการออกบูธของบรรดาโอเปอเรเตอร์ซึ่งส่วนหนึ่งแน่นอนครับก็ต้องมีการเข้าไปร่วมประมูลคลื่น 2.1 ด้วยท่านรัฐมนตรีดูแล้วพวกเขามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับวันนี้นะครับทุกโอเปอเรเตอร์นั้น ได้เสนอความพร้อมในการที่จะเป็นผู้นำในส่วนของเทคโนโลยี 3G นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเทคโนโลยี 3G นั้นอาจจะยังเรียกว่า เป็นตัวดึงดูดและก็ระบบ ความสามารถของระบบเนี่ยยังมีระบบที่สามารถรับส่งข้อมูลได้เหนือกว่านั้นก็คือระบบ 4G นอกจากโอเปอเรเตอร์จะแสดงความพร้อมสำหรับ 3G แล้วเนี่ยสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากมาร่วมงานจะได้สัมผัสกับความเร็วบนระบบ 4G ด้วยครับ
ครับ ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกระทรวง ICT ด้วยเนี่ยนะครับบรรดาโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมที่ทางกระทรวงต้องเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะรองรับเรื่องของการประมูลจะมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมของประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเรามีการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวเนี่ยครอบคลุม ในพื้นที่หลักของประเทศไม่ว่าจะเป็นจากศูนย์กลางเนี่ยนะครับไปยังจังหวัดจากจังหวัดลงอำเภอแล้วก็จากอำเภอลงไปที่ตำบลนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เทคโนโลยี 3 ก็ดีนะครับหรือว่า 4G ในอนาคตอันใกล้นั้นได้ถูกนำมาดำเนินการเนี่ยพื้นที่ครอบคลุมในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงระบบโทรคมนาคมและก็อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยคาดว่าในปี 2558 เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนจะเข้าถึง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ไม่น้อยกว่า 80% ของจำนวนประชากรครับ
ครับได้คุยกับท่านรัฐมนตรีทั้งทีถ้าไม่คุยเรื่องแท็บเล็ตก็คงไม่ได้นะครับ
ครับผม
ถามถึงความคืบหน้าหน่อยครับว่าล็อตแรกนี่คือไปเรียบร้อยหมดแล้ว 60,000 เครื่องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับใน ล็อตแรกเนี่ยทั้งสิ้น 400,000 เครื่อง
ครับ
ก็จะเป็นการตรวจรับทยอยตรวจรับหลังจากที่จำนวนของแท็บเล็ตเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ 50,000 เครื่องซึ่งมีการเปิดตัวไปแล้วจากนั้นครับก็มีการดำเนินการ ตรวจรับทีละ 50,000 เครื่อง 50,000 เครื่องขณะนี้เนี่ยได้ถูก นำส่งนะครับหรือว่าทยอยเข้าสู่ระบบการ แจกจ่ายโดยกระทรวงศึกษาธิการเป็นจำนวนหลายแสนเครื่องแล้วครับ
ครับล็อตแรกนี่ก็คือ 40,000 เครื่องทยอยตรวจรับทีละ 50,000 ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ 400,000 เครื่องแล้วก็ตรวจรับทีละ 50,000 เครื่อง ก็คาดว่าจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนนี้แหละครับสำหรับล็อตแรกแล้วก็ในส่วนของสัญญาที่2อีก 400,000 เครื่องเศษเนี่ยนะครับก็คงจะดำเนินการตรวจรับแล้วก็แจกจ่ายให้ถึงมือน้องๆนักเรียนชั้นประถมปีที่1ได้ภายในกลางเดือนหน้าครับ
อีก 400,000 เครื่องก็จะมาตรวจรับการเริ่มต้นกลางเดือนหน้าแสดงว่า 400,000 เครื่องแรกเนี่ยน่าจะถึงมือของโรงเรียนแล้วก็น้องๆทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นภายในเดือนนี้เลยไหมฮะ
ใช่ครับ ในล็อตแรกถูกต้องครับแล้วก็ในล็อตที่2เนี่ยกลางเดือนหน้าเนี่ยก็หรือว่าอาจจะ ไปถึงช่วงของสัปดาห์ที่3ของเดือนกันยายนก็น่าจะเสร็จสิ้นครับ
ครับด้วยความที่มีการแจกไปแล้วร่วม 50,000 เครื่องเนี่ยนะครับก็มี feedback กลับมาว่าอาจจะมีปัญหาด้านการใช้งานเครื่องไม่ได้ตามสเปคบ้างเนี่ยเรามีการเร่งรัดให้ทางเซินเจิ้นเข้าไปตั้งศูนย์ในการดูแลแล้วก็ after service ยังไงบ้างครับ
ครับผมต้องกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าการเข้ามาตรวจสอบของหลายหน่วยงานเนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานหลักเนี่ยก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็เข้าไปสุ่มตรวจตามโรงเรียนที่ทางกระทรวงศึกษาได้แจกนะครับ นอกจากจะเข้าไปตรวจแล้วพึงพอใจกับ ผลของการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ยังมีคำชมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คิดว่าการดำเนินการเนี่ยน่าจะเป็นไปในทางบวกมากกว่าส่วน
ครับ
ข่าวลือเรื่องของสเปคไม่ตรงคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
สเปคไม่ตรงก็ต้องตกกันตั้งแต่ชั้นตรวจรับแล้วครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากเลยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรี ICT นะครับถ้าเกิดว่าเอาล็อตแรกก่อน 400,000 เครื่องเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆตรวจรับไปแล้ว1ล็อตก็คือ 50,000 เครื่องแล้วก็จะทยอยอีกทีละ 50,000 ก็คิดว่าคงจะเสร็จ น่าจะประมาณกลางเดือนนี้และ 400,000 เครื่องนี้คงไปถึงมือของน้องๆได้ภายในเดือนนี้ส่วนอีกล็อตหลังหนึ่งคืออีกสัญญาหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นในการตรวจรับได้ประมาณช่วงกลางเดือนหน้าก็คือกลางเดือนกันยายนนะครับ ดูดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคกันบ้างคุณผู้ชมครับซึ่งตัวเลขที่ออกมาในเดือนกรกฎาคมปรากฏว่าปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนครับโดยมีสาเหตุหลักๆสำคัญเนี่ยมาจาก 4-5 เรื่องด้วยกันทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกนะครับว่าสาเหตุอย่างแรกครับมาจากการปรับประมาณการตัวเลขทางเศรษฐกิจของทางแบงก์ชาติจากของเดิมที่คิดว่าปีนี้จะโตได้ 6% ก็เหลืออยู่ 5.7% รวมทั้งปรับประมาณการปีหน้าลงเหลือ 5% ด้วยปัจจัยอย่างที่2ครับราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศปรับตัวสูงขึ้นอย่างที่3คือความกังวลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกอย่างที่4ครับคือผู้บริโภคกังวลกับปัญหาการเมืองในประเทศที่ดูแล้วอาจจะเป็นกังวลนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดีเรื่องของพรบปรองดองก็ดีก็เลยทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนกรกฎาคมปรับตัวลดลงจาก 68.5 มาเหลืออยู่ 68.2 ส่วนศูนย์วิจัยกสิกรไทยเองครับพอดูปัญหาเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ก็ปรับกรอบการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยปีนี้ลงโดยเฉพาะกรอบบนนะครับของเดิมคิดว่าจะโตได้อยู่ในช่วง 4.5 ถึง 6% ก็ปรับลดลงมาเหลืออยู่ 4.5 ถึง 5.5% ฮะ ปิดท้ายดูบรรยากาศการลงทุนกันหน่อยนะครับวันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับนักลงทุนผิดหวังจากเฟดมาแล้วแล้วก็ผิดหวังอย่างต่อเนื่องกับการประชุมของ ECB หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเพราะว่าไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการซื้อพันธบัตรของรัฐบาลก็ไม่มีปรับลดดอกเบี้ยก็ไม่มีเลยทำให้นักลงทุนทั่วโลกครับเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมาช่วงเช้าที่ผ่านมาหุ้นไทยก็เลยเปิดตลาดหลุด 1,200 จุดลงมาครับแล้วก็ปิดตลาดครึ่งเช้าไปเรียบร้อยดัชนีอยู่ที่ 1,190 จุดครับลดลง 11.13 จุดมูลค่าการซื้อขาย ร่วมๆ 13,000 ล้านบาทนะครับนักวิเคราะห์ให้จับตาดูแนวรับแถวๆ 1,185 จุดให้ดีครับว่าจะหลุดหรือไม่หลุดอย่างไรส่วนค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาครับอยู่ที่ 31 บาท 60 ถึง 62 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงนะครับเทียบกับเมื่อวันพุธ 31 บาท 46 ถึง 53 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆก็ปรับตัวลดลงครับอย่างราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กร่วงมา1เหรียญ78 เซนต์ปิดตลาดไปเมื่อคืน 87.13 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลส่วนราคาทองคำเองก็ปรับตัวลดลงครับส่งผลทำให้ราคาทองคำบ้านเราช่วงเช้าวันนี้ร่วงลงมา250 บาททองคำแท่งก็เลยรับซื้อนะครับบาทละ 23,750 ขายออก 23,850 บาท รูปพรรณครับขายออก 24,250 บาท พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ